มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
บัตรหมดแล้วฮะบัตรหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยมันปักอยู่ตรงเนี้ย ใช่
หมดแล้ว
แรงมาก ไหนใครกดบัตรทันบ้างยกมือขึ้น มีไลฟ์ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยเรื่องแบบนี้เดี๋ยวต้องไปต้องไปแจ้งเขา
เดี๋ยวใกล้ๆวันก็รู้เองแหละทุกคน
อืม ส่วนเรื่องไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราลองไปคุยคุยกันดูว่าเผื่อมันจะแบบขอเขาได้เนาะ
อืมใช่แต่ว่าที่มันติดกันเพราะเรื่องลิขสิทธิ์ป่ะ
อืมเหรอ
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราลองไปขอขอดู
อุ้ย ทำไมถึงติดลิขสิทธิ์
มันไม่ใช่แค่แบบเพลงอื่นด้วยนะแต่ว่าเพลงเราด้วยมันเป็นเรื่องของเพลงเราด้วยนะ
ทำไมพวกเองถึงหน้าขาว
ออนไลน์ไม่ลงหนังก็ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปบอกให้ว่าให้เพิ่มออนไลน์ จดเลยจด
โอ้จริงด้วย
มันไม่ชัวร์นะ
ถ้าเป็นโรงหนังเหรอ
อืม
รอบโรงหนังเหรอ
ถ้าว่าลงหนังอาจจะยาก แต่ว่าไลฟ์ออนไลน์น่าจะมีสิทธิ์มาเดี๋ยวลอง
โอ้ยหนัง
เพราะวันนี้เราเจอผู้ใหญ่เยอะ เดี๋ยวลองลองไปคุยคุยนะคะลองไปคุยคุยให้
พรุ่งนี้เดี๋ยวรอริมน้ำ
เขาบอกว่าออนไลน์สองพันพี่ก็ดู
ต้องรอน้ำมาก
ทุกคนใจเย็นๆก่อน แต่ว่าออนไลน์เดี๋ยวไปคุยให้จริงๆ หนูว่ามันเป็นไปได้ถ้าเราถ้าเรารวมตัวกันไปขอ ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเรารวมตัวไปขอยังไงเขาน่าจะเอ็นดูเราอยู่บ้าง เดี๋ยวไปบอกให้ทุกคน เดี๋ยวไปบอกให้สัญญาสัญญาสัญญากดเกี่ยวก้อยอย่างนี้เลยอุ้ยขอสอบถามได้ไหมคะว่าคนต้องการบัตรเยอะไหมถ้าสมมติว่ามันไม่คุ้มกับไลฟ์ที่เขาจะไปนู่นนั่นนี่ ถ้าสมมติเขาต้องไปคุยไลฟ์แล้วมันต้องเสียนู่นนั่นนี่เยอะ
อืมผ่อน
อยากได้แป้งอัดไข่
เอาเป็นว่าคือถ้าถ้ามีคนต้องการเยอะมันอาจจะได้ขอแบบยอดที่แน่นอนได้ไหมทุกคน
ผ่อนได้ทุกคน
คนรอคิวหมื่นห้าเลยเหรอทุกคนจริงมั้ยเนี่ยถ้าหนูไปพูดว่าหมื่นห้าแล้วเขาจะเชื่อแคป หลักฐานค่ะว่ามีคนพูดว่าหมื่นห้าค่ะ
แต่ว่าเพื่อนค่ะก็เป็นคนที่กดเหมือนกันนะแล้วเพื่อนได้ฮิวสี่พัน
จริงเหรอว้าย
สี่พันแปดมั้งอืม
สองหมื่นทุกคนอย่าโม้นะคือถ้าหนูไปพูดแล้วหนูเสียคำพูดนี่หนูจะบอกว่าแฟนคลับบอกสองหมื่นอ่ะอ่ะแป๊บนึงขอแคปก่อนว่าเป็นหลักฐานค่ะว่าสองหมื่นจ้าสองหมื่นจ้าคนต้องการต้องสองหมื่นเลยจ้าคิวสองหมื่น
โอ้ยพักก็คือแบบ
up ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นอืม
คิดว่าทีมงานอ่ะน่าจะรู้แบบจำนวนคนรออยู่แล้วแต่ว่า
อืม
เรื่องจะมีไลน์ไม่ไลน์เนี่ยต้องเป็นการ
คือมันต้องแบบต้องต้องดูยอดด้วย
ขอ
อืม
ใช่เพราะมันมันแบบมันเรื่องเยอะมาก
จริงๆพวกเราไม่อยากจะบอกว่าจริงๆพวกเราจะไปจัดราชมังแต่ว่า
มันใหญ่ไปนิดนึงกันทุกคน
<laughs> ใช่อืม
มันไม่พอเราก็เลยจะเปลี่ยนไปอ่าวไทย คอนเสิร์ตกลางน้ำ
เลยเหรอ เธอเป็นใครอ่ะ ผมเป็นได้ที่อ่าวไทยเธอเป็นใครอ่ะแล้วแฟนคลับนั่งเรือมาดูอ่ะ
ค่าค่าคนหนึ่งที่จะไปบายละ
ไม่แล้วแฟนคลับนั่งเรือมาดูเราบนเกาะ
โอ้โห
แล้วต้องนั่งเรือของพ่อด้วย
ใครนะ
ของป๊าป๊าเรา พี่ตอมเรือยอชพี่ตอม
อ๋อ
อืม
ทุกคนต้องเขาเรือพี่ตอมมาดู เรือของป๊าป๊าทำไมอ่ะเรือของป๊าป๊าเรา
ฉันรู้ว่าเธอกับฉันคิดเหมือนกัน
ทำไมอ่ะเรือของป๊าป๊าไง
โอเค
โอ้
เรา เราเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ทุกคนมีพ่อคนเดียวโกโก้
ใช่เหรอ โอ๊ยอันนี้อันนี้เริ่มรู้แล้วอันนี้เริ่มใช่แล้วฉันหมายถึงป๊าป๊า คือเป็นไลฟ์หมายถึงว่าเราจะเอายอดคนดูไลฟ์ก่อนคือถ้าสมมติว่าเราต้องจ่ายค่านู่นค่านี่เกี่ยวกับไลฟ์แล้วแบบสมมติว่าไลฟ์มันคนซื้อแค่สองคนอย่างเงี้ย เราก็เราก็หมาอยู่เหมือนกันนะเพื่อน เราก็เสียหมาอยู่เหมือนกันนะถ้าเราจะพูดกับเขาแบบเนี้ยหนูเดาว่า
อืมเข้าใจ
official น่าจะได้เห็น feedback แล้วว่าแบบคนแบบกดกดหลุดเยอะมากอะไรแบบนี้มีโอกาสจะเพิ่มที่ไหมคะอันนี้ไม่ไม่น่ามีโอกาสเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ฮอแน่นมากคือเอาจริงที่ทุกคนอยู่ตอนเนี้ยแน่นมากๆแล้วแบบแน่นแบบ
อืมเยอะจริง ทุกคนแล้วมันมีครั้งมันมีแค่รอบเดียวจริงๆนะมันมีแค่รอบเดียวแบบ
ใช่ มันอันหนึ่ง
มันรอบเดียวแบบ
ใช่รอบเดียวจริง
ไม่ไม่เปิดเพิ่มแล้วจริงๆจะพูดจริง
ๆอ่ะ ที่ที่หนูจะรับประกันกับทุกคนได้คือหนึ่งไม่มีพี่เพิ่มไม่มีไม่มีเพิ่มที่สองคือไม่มีเพิ่มรอบแน่นอนฮะแต่เรื่องไลฟ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบเออเราอาจจะได้ประโยชน์แล้วเดี๋ยวหนูไปขายก่อนเราได้ประโยชน์แน่นอนแบบ official ได้ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้แน่นอนค่ะจะมีคนมาซื้อเยอะขึ้นแน่นอนสองหมื่นกว่าที่ได้ได้แน่นอนได้แล้วแบบเราก็จะถ้ามีไลฟ์เนี่ยเราจะได้
คืออะไร
engagement เพิ่มด้วยนะคะมันเรื่อง
อืม
สคริปต์มาสคริปต์มา
เออ
สคริปต์มาสคริปต์มานั่งส่วน control ได้ไหมคะ <laughs> ทุกคนเกินไปมากเกินไปมากหรือว่าเราสร้างที่นั่งข้างเวทีเหมือน Request Hour ให้แฟนคลับมานั่งดู
เออ
ไม่ได้แล้วไม่ได้ขี่คอดูได้ไหมคะ
อุ้ยคุณพี่คะ
ช้าก่อน ช้าก่อนเพิ่มหอข้างได้ไหมคะช้าก่อนเช่าหอข้างเพิ่มทุกคนการเช่าหอคือหนูพูดเลยนะว่าการเช่าหอมันไม่ได้ว่าเช่าตอนนี้จะได้เลยอะทุกอย่างมันมีการเตรียมการมาก่อนแล้วคือแบบอย่างตอนแรกเราอยากได้เราอยากได้อะไรนะแล้วเราอยากได้
ใช่ใช่ อืม
Impact
อิมแพค
แต่เรามาจองตอนกรกฎาก็เต็มแล้วทั้งเสาร์อาทิตย์เลยเราจะไปตอนแรกจะไปศิริกิติ์ศิริกิติ์ก็เต็มเหมือนกันทั้งเสาร์อาทิตย์เลยก็เลยแบบโอ้โหทุกที่มันเต็มหมดเลยทุกคนแล้วแบบมันได้แค่หอนี้หอเดียวเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ แต่ว่า official บอกค่ะตอนแรกว่าแบบว่าเป็นฮอที่ใหญ่ที่สุดที่เราไม่เคยไปปะ
ใช่ไม่เคยจัดหอนี้มาก่อน
ไม่เคยจัดฮอเออไม่เคยจัดฮอนี่
เดือนธันวาคมหอเต็มเยอะมาก
มันเป็นแบบช่วงแบบเขาเรียกอะไรเดือนแห่ง festival เพื่อน่เออ
ใช คือแบบยังไงเสาร์อาทิตย์อะโดนจองเต็มอยู่แล้วแน่นอนแบบว่ายังไงเสาร์อาทิตย์สมมติว่าเราจะจัดคอนเสิร์ตเราต้องคิดตั้งแต่มกราแล้วว่าแบบโอเคเราจะจัดคอนเสิร์ตธันวาแล้วแต่มกราต้องรีบจองเลยว่าขอจองเสาร์อาทิตย์นี้สิบเจ็ดสิบแปดค่ะแต่ไม่ได้ทุกคนเราจองแค่สิบแปดไป
อืม
โทษนะครับ <laughs> โทษด้วยนะครับแล้วเราจองแค่สิบแปดจริงๆแบบ <laughs> มันจองเพิ่มไม่ได้แล้วทุกคนโซนดำขายไหมคะโซนดำโซนดำเป็นที่อยู่ของแม่ member ค่ะทุกคน
ใช่
โซนดำให้แม่ member ได้มาดูด้วยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมี member อีกแล้วเดี๋ยวก็มีเพื่อนๆอีกอะไรอย่างงี้แบบว่า
เออเยอะแยะ
ใช่ใช่โซนดำให้ให้พ่อแม่พวกหนูได้ไปดูนะคะทุกคนเพราะว่าพ่อแม่หนูก็กดไม่ได้เหมือนกันค่ะขออนุญาตยกโซนดำให้พ่อแม่นะคะทุกคน
เขาบอกไบเทคก็ใหญ่แต่ต้องเป็นบัตรยืนเท่านั้น
แต่เพราะเราอยากให้แฟนคลับได้นั่งไงเพราะว่าคอนเสิร์ตมันยาวมาก
คือเออบางคนก็คือแบบว่ายืนไม่ไหวแต่ว่าบางคนคือแบบว่าแค่ไปพอไปทราบมาว่าเขาว่า
อืม
joy กับการที่จะได้ลงหลุมมาก
อ๋อ
จอยกับการที่แบบว่าจะได้เข้าไปแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือแบบว่าเฮ้ยสุดยอดนะหนูเป็นกำลังใจให้จริงๆเพราะว่า
เฮ้ อืม จริงๆเพราะว่านานมาก
เพราะว่าแบบสุดปังคนที่ยืนได้ขนาดนั้นคนที่แบบว่า
จริง
แบบว่าอยากจะจอยก็คือแบบว่าเตรียมตัวแต่ว่าบอกเลยว่าคอนนี้คือพิเศษสุด
จริงทุกคนหนูพูดเลยนะว่ายืนน่าจะเมื่อยอะค่ะเอาแบบพวกแปะพวกแผ่นแปะตาแห่ตาเสือตาโห้งไปเลยแผ่นแปะตาโห้งๆแผ่นแปะไปเลยทุกคนเชื่อหนู
อืม แต่ว่าเออทุกคนใครใครที่ยืนอ่ะเอออย่าใส่รองเท้าส้นสูงไปนะ
อ๋ออยากโดด
อย่า อย่าใส่รองเท้าส้นสูงนะแบบผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอย่าใส่รองเท้าส้นสูง่
จริง ใช
หรือว่าคนผู้ชายถ้าใครแบบว่าอยากใส่รองเท้าส้นสูงไปอย่า
<laughs>
อย่าใส่รองเท้าส้นสูงไปนะเพราะว่า
พกเสือไปได้เริ่มเลย
เออใส่รองเท้าแบบที่คิดว่าสบายที่สุดอันนี้แนะนำนะ
อืมเขาขายผ้าเช็ดหน้าแล้วเธอเออ
ยัง
เริ่มเลยซับน้ำตาค่ะ
ขายภาชนะสี่ร้อยยี่สิบหรอคะ
อ๋อ เขาขายผ้าเช็ดหน้าแล้วเขาไม่ขายเขาไม่ให้ทิชชู่แล้ว <laughs> เพื่อน
น่าจะมีทิชชู่ขาย โอเคเดี๋ยวหนูว่าเอ่อ
เพิ่มที่นั่งไม่ได้แน่นอนค่ะ
goods ในคอนเสิร์ตน่าจะมีเยอะกว่านี้ แล้วก็ค่อนข้าง special มากกว่านี้ ต้องรอดูว่า Official จะนำอะไรออกมา
ใช
อืม น่าจะน่าจะค่อนข้างเยอะ
่
แล้วก็ดูว่ามีอะไรแบบพิเศษไหมอะไรเงี้ยเออ
อืม โอเค ทุกคนขายผ้าเช็ดหน้าแล้วอืมตอนนี้ทิชชู่น่าจะไม่ได้แจกเพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมพกกันไปเป็นกะละมังด้วยนะคะ
<laughs>
ทิชชู่แจกหน้าคนดูแลถ้าหนูเป็นแม่ค้าหนูจะขายทิชชู่หน้าคอนเฮ้ยเธอหรือว่าเราเป็นปลอมตัวเป็นแม่ค้าแล้วขายทิชชู่หน้าคอนไหม
เออ นั่นดิ คือแบบว่าเราก็รีบแต่งหน้า แล้วก็
แล้วก็ออกไปขายทิชชู่หน้าคอน
เนี่ยสามคนนั่งแบบว่า
เอามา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 
แบบ
แล้วก็ปลอมตัว
แล้วก็แบบใส่โม่งอะไรเงี้ย แล้วก็แบบโอ้มีใครจะซื้อไหมคะแบบราคาราคาดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออใครจะซื้อทิชชู่ไหมคะ
เออ
แล้วก็ไม่ต้องบอกใครว่าเราไป แล้วก็เงินก็ต้องเราก็ต้องสร้างบัญชีใหม่เป็นชื่อ
ใช่
ชื่อแม่ฉันชื่อแม่เธอหรือชื่อแม่แม่
เออได้ได้
แล้วเราก็ไม่ใช่คอร์รัปชันแหละแล้วเราก็
อืม
ปิดโมงแล้วก็แบบจะซื้อไหมเฮ้ยหรือว่าเราจ้างไหมจ้างคนมาขาย
<laughs> จ้างเลยเหรอ ไม่เราต้องขายเองเออ
อ๋อ เราต้องขายเองเพราะว่ามันเสียเงินค่าจ้าง
ใช่ใช่
โอเคโอเคใส่โม่งปิดหน้าปิดตาโอเคโอเคหน้าคอนหน้าคอนโอเคโอเค
เออ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ